บอกชื่อตัวการ์ตูนเริ่ม
โนบิตะ
โอเคโนบิตะนะคะ
ใจแอน
ใจแอนมาแล้ว
ลูฟี่
โอเค ลูฟี่
โดเรมี
ได้ค่ะ มา เร็ว เร็ว หนึ่งการ์ตูน
โดเรมอน
โอเค
สามเกล
อ่าธันวาแพ้ค่ะสามพี่เกลนะคะ พี่เกลตอบโดเรมอนไปแล้ว
เดี๋ยวเกลไม่ได้ตอบเกลลืม
เอาเอาพี่เกลตอบยังเมื่อกี้พี่เกลตอบอะไร
ตอบโดเรมอนไม่ใช่เหรอ
เกลตอบใจแอน
โอเค เอาใหม่ เริ่มใหม่
โดเรมอน
โอเค
โดบิตะ
โอเค
แอเรียล
แอเรียลมาแล้วมาแล้ว การ์ตูนที่เราชอบดู
ซิสุกะ
มาทันมามา
นี่เพื่อนนะไปนะ
การ์ตูน อ่าแรมเพอร์รามาดอ
เอเลี่ยน
เอเลียนโอเคได้ค่ะ
ลาพันเซล
ลาพันเซลมาแล้ว เร็วหนึ่ง สอง สามหมดเวลา พี่เอ็มแพ้ค่ะ
ตัวอะไรนะเอเลี่ยน อีอีตัวที่มันขาเล็กๆ
เอเลี่ยน
แล้วก็หัวที่มันมีแม่ อยู่กับพ่อกับแม่
อะไรคะ
แคระคนแคระเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สโนไวท์
ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ตูนนะ
<laughs> โอเคค่ะ